อะไรเนี่ยยางอะไร
โมตาดอะโมตาดอะ
เอาโมตาดหรือยางเรียบเหรอ
แม่
โอ้
นี่อุตส่าห์หามาแล้ว
นี่ถอดล้อถอดง่ายๆเนี่ย สำหรับคันนี้นะไม่รู้ว่าคันอื่นจะเป็นหรือเปล่าแล้วคันนี้มันติดอย่างนี้ผมก็ต้องเอาแหวนรองตรงนี้นะ ผมว่ามันติดยังไงก็ติดนะตัวเนี้ยตัวสเตอร์กับโซ่แล้วก็ตัวเนี้ยติดแน่นอนแหละอันนี้ผมลองใส่แล้วนะครับสรุปแล้วก็ติดนะครับ นี่เราก็ใส่ตรงนี้เลยนี่ ไปเลย แหวนตัวเล็กหน่อยนะ ไปทำอะไร ทำอะไร
จะพยายามเปลี่ยนยางอะ
ฮะ จะเปลี่ยนยาง
แต่ไม่รู้เริ่มไงเปลี่ยนให้หน่อยดิ
อะไรเนี่ยยางอะไร
โมตาดอะโมตาดอะ
เอาโมตาดหรือยางเรียบเหรอ
แม่
โอ้
นี่อุตส่าห์หามาแล้ว
จะใส่คันนี้ใช่ไหม
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้ นี่เริ่มก่อนเดี๋ยวเราต้องถอดล้อก่อนนะ นี่ถอดล้อถอดง่ายๆนี่อย่างนี้เลย แล้วเราค่อยมางัดล้อปล่อยลมออก
<laughs>
นี่ครับทุกคน ใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะติดตรงนี้นะ
ฮะ
วันนี้ สำหรับคันนี้นะไม่รู้ว่าคันอื่นจะเป็นหรือเปล่าแล้วคันนี้มันติดตรงนี้ผมก็ต้องเอาแหวนรองตรงนี้นะ ให้มันออกมานะครับเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับ นี่อันนี้คือลองแหวนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไม่ติดละดูด้านข้างเลยนะไม่ติด ดูด้านข้างได้เลยนะฮะไม่ติดแล้วนี่เห็นไหม โอเคตอนนี้ก็โอเค เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวไปใส่ล้อหลังกันครับ เดี๋ยวเรามาถอดล้อหลังกันนะแต่ว่าผมมองว่า ยางมันน่าจะติดฝั่งนี้นี่ฝั่งโซ่ยางมันน่าจะติดโซ่นะเพราะว่า
อ๋อยางมันอ้วน
ตัวเนี้ย ใช่มันอ้วนกว่าอันนี้มันบางกว่าเห็นไหม
อ๋อ
ถ้าเทียบจากล้อหน้าดูแล้วเนี่ย
แล้วทำไง
เดี๋ยวต้องลองหาแหวนรองตัวสเตอร์ให้มันขยับออกมาหลบยางลองดูต้องลองดูก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ
อ๋อ โอเค
ใส่ถอดใส่ตรงนี้ดีกว่าป่ะ เนี่ยทุกคน
อ๋อ
เห็นไหมมันต่างกันเห็นไหมเนี่ย
อ๋อมันอ้วน อ้วนนะเห็นไอตัวล้อเรียบอะมันอ้วนนะ
ใช่ ใช่เราดูอันนี้นี่คือล้อหลังนะอันนี้คือล้อหน้าที่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวลองผมว่ามันติดยังไงก็ติดนะตัวเนี้ยตัวสเตอร์กับโซ่แล้วก็ตัวเนี้ยติดแน่นอนแหละเพราะว่าของเดิมมันยังเฉียนนิดเดียวเลย
เออ เฮ้ยลองให้ดูก่อนสิ
ใช่เราต้องไปลองไป
อันนี้ใหม่มาก
ไม่มากให้ลองดูลองดู นะ
อุ้ยแต่เขาสวยนะ
เวลานี้เลย
ดูสิดอกยางครบ
เผื่อมีคนอยากรู้นะว่าเบอร์อะไรเบอร์นี้นะตัวยางที่เราเปลี่ยนเนี่ยตัวนี้แหละ ใส่กับวิบากเนี่ยนะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ เนี่ยนะทุกคนถอดไอ้นี่ออกมาแล้วทีนี้เรามาดูกันนะ นี่วิธีการใส่ก็คือลูกศรตามนี้ใช่ไหมเราต้องดูว่าเราจะใส่ด้านไหนนะอันนี้เราอยู่ท่านี้ดูท่านี้นะ ปึ๊บมันมีลูกศรใช่ไหม
อ๋อ
บางคนก็สลับว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงมีลูกศรใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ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 เออ เออนี่แหละฉันไม่รู้
สำหรับคนไม่รู้นะอันนี้รถเวลามันวิ่งมันจะวิ่งท่านี้ใช่ไหม
อ๋อ
นี่เราก็ต้องตามลูกศร
ตามลูกศรเขา
นี่มันจะมีลูกศรบอกนี่เห็นไหมนี่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
เห็นไหมใส่ท่านี้ปืดมันวิ่งท่านี้ลูกศรก็วิ่งท่านี้
มันจะได้รีดน้ำจริงแล้วอ่ะตามลายอย่างนี้ก็ได้ปะอย่างนี้ไหม
ใช่บางทีมันไม่มีลายไม่มีอะไรบางคนเขาอาจ
อ๋อ ก็ต้องดูลูกศร
มองแล้วสลับกัน
อ๋อโอเคโอเค
นี่ใส่ท่านี้เราก็วางนี้เลยจะได้ไม่งงแต่ส่วนวิบากอันนี้มันไม่ได้มีนะ เพราะมัน
อ๋อตัวติดมากับรถ
ใช่มันใส่ยังไงก็ได้เพราะว่าลายไม่ได้รีดน้ำอยู่แล้ว
เออเขาลุย
โอเคประมาณนี้นะโอเคจะใส่เลย
โอเค
อันนี้ผมลองใส่แล้วนะครับสรุปแล้วก็ติดนะครับ นี่นะ ติด เวลาแบบเห็นไหมครับ ติดนะครับเวลามันวิ่งเร็วๆมันมีโอกาสเบียดโซ่ ให้โซ่ตกได้นะครับอันนี้ผมจะต้องลองแหวนที่ตรงนี้ดูผมต้องลองดูเนาะ ลองแหวนนี่ครับเปลี่ยนน็อตด้วย
เปลี่ยนน็อตด้วยเหรอ
ไอ้น็อตยาวกว่าเดิมเพราะว่าของเดิมมันสั้นไง
อ๋อ อ๋ออ๋อไม่งั้นมันร้อยไม่ถึงนะ
นี่ อันนี้ของเดิมอันนี้ของใหม่ใช่ป่ะมันยาวกันหน่อยนึง ถ้าเกิดว่าเราใส่ของเดิมเข้าไปเนี่ยเราลองแหวนตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
มันร้อยไม่ถึง
ใช่มันร้อยไม่ถึงเพราะมันมีความหนาของตัวจานสเตอร์เขาด้วยเนาะ
อ่า
ใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มความยาวน็อตไปหน่อย
อาจจะ
โอเคเดี๋ยวเราติดตั้งเลยนี่เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนี่ใส่ไปเลย แหวนตัวเล็กหน่อยนะ ตัวใหญ่ไม่ได้นะใครมีเทคนิคดูอื่นก็ลองดูนะครับผมใช้วิธีนี้แหละลองดู
ส่วน
นี่ทุกคน นี่ทุกคนเรียบร้อยละเป็นแบบนี้นะนี่ผมลองเห็นไหมข้างใน ลองตัวนี้เรียบร้อยนะจะยื่นออกมาหน่อยนะครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็นี่
ไหนไหนไหน
ให้ติดแล้วเห็นไหม
อุ้ยน่ารัก
ให้ติดแล้วเห็นไหม
โอเคโอเคโอเค
นี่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 โอ้โห เท่เลยอ่ะ ถูกใจครับลองว่า
ลองดิลองลองไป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 เลยไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่เห็นไง ดูเท่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าทุกคน
เออ เออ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 
โอเคไป
โอเค ดูซิจะขี่มันไหม
มันจะหนักกว่าเดิมหน่อยนะ
เออล้อมันหนักขึ้นนะทุกคนแค่เปลี่ยนล้อทำไมน้ำหนักมันเยอะขึ้นวะ
โอ้ ย เดี๋ยวไปลองเลยดีกว่าไป
เดี๋ยวดูแล้วนะ
เป็นไงมอตาดเป็นไง เป็นไงมอตาดเป็นไง ดีไหม
ดีนะ
เหรอ อ๋อ เท่ไหม
แค่ดี
โอเค นี่เดี๋ยวจอดนี้เดี๋ยวพาทุกคนดูล้อดู ทุกคน นี่ดูดิ เป็นไง กำลังมันตกไหมมิ
เฮ้ยไม่ตก
ได้อยู่เนาะ
ไม่ตกเพราะเขาวิ่งทางเรียบล้ออันนี้มันเหมาะกับทางเรียบอยู่แล้วไง
อ๋อเป็นไงสำหรับล้อทางเรียบเป็นไง
เอ้ยไม่ผิดหวัง
ชอบใช่ไหม
ใช่ใช่
เย้ถูกใจคนนี้เขาเลยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย
ชอบไอ้รอยตีนหมาเนี่ย
นี่มาเจนหมาเนี่ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นะใครอยากเปลี่ยนยางตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองสอบถามได้เดี๋ยวเราทำ
ทางร้านเรามีเนาะ
ก็มีนะครับแต่มีไม่เยอะนะ
เรามีไม่เยอะ
มีไม่เยอะ
มาก่อนได้ก่อน
ใช่แล้วสำหรับใครที่เอาตัว นี้ไปนะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนเป็นยางเรียบก็ประมาณนี้เรามาทำเป็น guideline ให้ดูเฉย
อันนี้ตัว อะไรล้อ10 นิ้วเนาะ
ใช่ครับล้อ10 นิ้ว
ล้อ10 นิ้วนะ
ตัวยางตัวนี้มันก็จะใส่ยากนิดนึงนะมีที่ป้าใส่อ่ะ
อ๋อต้องให้มืออาชีพเขาทำ
ใช่หรือว่าร้านยางทำ
โอเค
นะครับใครมีฝีมือก็ทำได้ก็โอเคเลยเยี่ยมเลยนะครับไปเราไปละสำหรับวันนี้มาลองคลิปให้ลองให้ดูเนาะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะอ๋อเจมี TikTok ด้วยนะชื่อเจดาพาสวย
เอ้
เอ้ยหรือตามมาจาก
ยโอเค
TikTok ก็สวัสดีค่ะ
ไปละบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย